สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำมื้อนี้มาเลาะคลิปนี้ มาอัปเดต บ้าน AB บ้าน AB เมื่อคืนบอสบอยซอแอนเล่นอยู่ปราจีนบุรีก่อนสิแยกย้ายกันนะครับ เพราะว่ามื้อนี้นี่วันที่24ก็สิมาอัปเดตว่ามื้อนี้ซอแอนนี่เล่นอยู่ชลบุรีบอสบอยเล่นอยู่ขอนแก่น สำหรับผู้ใดแฟนคลับบ้าน AB ใกล้หม่องใดก็อย่าลืมไปให้กำลังใจบอสบอยซอแอนเด้อย้ำอีกเที่ยนึงบอสบอยอยู่ชลบุรี โอ้บ่แม่นบอสบอยอยู่ขอนแก่นซอแอนอยู่ชลบุรีเด้อพี่น้องโอ้ย เว้าผิดเว้าถูกเว้าโตดสันตัว <laughs> เอาคลิปนี้ก็เลยสิพามาชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนของ งานโชว์ของบอสบอยซอแอนอยู่ปราจีนบุรีนะครับให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมหายคิดฮอดหายคิดถึงกันนะครับเบิ่งว่าบรรยากาศเป็นแบบใดสนุกสนานส่ำใดพี่น้องไปเบิ่งไปชมครับ
ขอบพระคุณมากมายครับขอบพระคุณเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มมันสดใสนำใจไม่ตีของพี่น้องอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับพี่น้องปราจีนบุรีและพี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจวันนี้ครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคณะเจ้าภาพนะครับที่เมตตาเราก็ให้โอกาสทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยได้มาสมโภชในงานอันสำคัญของท่านในวันนี้ครับกราบนมัสการกับขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสผู้เป็นเจ้าของสถานที่พร้อมทั้งคณะกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านทุกท่านครับที่อนุญาตให้ลูกหลานได้มาเพิงบุญบารมีอาศัยสถานเทียนสำคัญมองนี้เปิดม่านทำการแสดงเพื่อรับใส่คณะเจ้าภาพและก็มีหมอแคนแฟนหมอลำครับขอบพระคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับลืมบ่ได้คือพี่น้องแฟนเพลงแฟนประจำแฟนพันแท้สละเวลามาให้กำลังใจเมื่อนี้โดยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านครับนี่คือความจริงใจจากผมบอยศรีชัยและก็แอนอรดีทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
ขอบพ คุณทุกๆกำลังใจค่ะบว่าสิมาจักเทือนะคะพี่น้องก็ยังนำมาให้กำลังแรงใจแล้วก็ร่วมไปถึงพี่น้องที่กำลังรับชมทางไลฟ์สดนะคะผ่านทางแฟนเพจนำในมือนี้ค่ะขอบคุณของฝากของตอนกับข้าวด้วยนะคะ
ครับ
ฝาก <laughs> ให้กับทีมงานและก็แอนกับพี่บอยค่ะ
ปราจีนบุรีนี่เสมือนว่าเป็นอูเขาอูน้ำนะฮะของฝากนี่เอาเมื่อบ่เมดเลยมายามใดก็ดีนะครับพี่น้องในความอบอุ่นมื้อนี้จนว่าล้นสนาม
ค่ะ เนาะ จ้า
หมายความว่างานฟรีเนาะ
ฟี่บอฟี่มันกับมาคือเก่านั่นล่ะ
บัตรเทือมาเก็บบัตรมาปิดมิกมาให้กำลังใจหลายจังสี่ในเด้อ หมอลำบัดเสียวไปเว้าเพื่อนนี่มันงานฟรีหลายหลายบัตรมาเก็บบัตรว่าสันมีแต่ขีดทีมักมวนบวช <laughs> เมื่อนี้ขอเสียงคนตั้งใจมามวนเลยครับ ขอให้มีความสุขมากมายระบบเสียงวันนี้เปิดได้ไม่เต็มที่ทั้งคณะผู้นำชุมชนเป็นขอมาให้เอาจำ อยู่ในส่วนที่เหมาะสมนะครับอาจจะไม่ได้เปิดแห้งเปิดดังจนเกินไปหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเนาะครับเอาบ่เว่าหลายผ้าพี่น้องมวล
อ่ะ
ฝากผลงานซิงเกิลชุดใหม่ของแอนอรดีครับ บอลปูซ้ำสูง
แอนอรดีนามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแค่ดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูงเดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพ่อปู่ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา อย่า เด้อ
เสียงดัง
ขอบพระคุณอาจารย์ผู้แต่งเพลงด้วยนะคะ
อาจารย์ไหนครับ
อาจารย์บอยค่ะ ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กับพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองซำสูงขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นมาเริ่มต้นมาจากสีกระโดด ร้องเพลงเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรีชิงชาสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวียืนบนเวทีจุดประกายให้มี
แดนเซอร์กรี๊ดดังๆได้ไหมครับ
ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้เส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณของท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน เสียงลำมาใส่แค่อ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรไว้พระเจ้าใหญ่ไปรับทางให้แม่นักสู้ขนมไว้ให้อยู่นั้นอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมว่าคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้ออย่าลืมนะ
แฟนคลับแอนอรดียกมือสูงๆเลยครับ รักน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ
ชื่นใจ วันนี้กำลังใจเยอะมากค่ะ ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้เส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณของท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน ขอพรไว้พระเจ้าใหญ่ไปรับทางให้แม่นักสู้ขนมไว้ให้อยู่นั้นอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมว่าคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อขอแฟนการุณอย่าลืมนะ อย่าลืมกันเด้อ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
และนี่นะครับคือบรรยากาศบางช่วงบางตอนซอแอนก็ได้ร้องเพลงที่สามีแต่งให้นั่นล่ะพี่น้อง บอกเลยว่าไปแสดงอยู่ไสตอนนี้แฟนคลับก็ยังให้การต้อนรับแฟนคลับก็ยังหนาแน่นเต็ม ทุกพื้นที่นะครับสำหรับบอสบอยซอแอนและนี่คือบรรยากาศที่เลาะเอามาฝากแฟนคลับบ้าน AB เด้อนะครับให้ได้เบิ่งได้ชมกันมาพูดคุยกันพี่น้องก็อย่าลืมนะครับมื้อนี้วันที่24ซอแอนอยู่ชลบุรีบอสบอยอยู่ขอนแก่นผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารสิเลาะ มาฝากแฟนคลับเป็นประจำนะครับ